สวัสดีครับ ผมซินแสอาโปครับฮวงจุ้ยมีชีวิตครับสำหรับ อี พี นี้นะแฟนๆคลับครับอาโปจะเล่าถึงคนโดนของมีลูกค้าหลายท่านแล้วก็แฟนคลับหลายท่านเนี่ยสอบถามว่าในปี สองห้าหกสี่ เนี่ยยังมีของอยู่เหรออาโป คุณไสยหรือว่าของเนี่ยจากเขมรเนี่ยยังมีอยู่นะครับยังเป็นที่นิยมอยู่แล้วก็ยังมีอยู่นะครับชีวิตจริงของลูกค้าของอาโปหลายท่านที่โดนของนะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงจะโดนของนะมากกว่าผู้ชายถ้าผู้ชายโดนของแสดงผู้ชายนั้นต้องมีทรัพย์สินเงินทองมีหน้าที่การงานมีลักษณะแบบถูกสเปคผู้หญิงคนที่ทำของนะครับส่วนใหญ่ผู้หญิงจะโดนของมากกว่าผู้ชายนะครับ ผู้หญิงโดนของจะมีความอันตรายกว่าอันตรายกว่านะครับ โอเคต่อมามาคุยถึงการโดนของถ้าเรารู้ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนโดนของเป็นยังไงครับอโปหนึ่ง ตาของคนโดนของจากขวางขวางนะตาจะค้างขวางขวางไม่มีราศีหน้าหมองหมองดำๆนะครับพูดจาไม่รู้เรื่องนะครับ แล้วก็แปลกๆพฤติกรรมแปลกๆนะครับวิธีแก้นะก็จะต้องไปหาพระคุณเจ้า พระดีที่สุดนะครับบางคารวะบางคนก็ไปตั้งตัวเป็นอาจารย์ในการแก้คุณไสยอย่างเงี้ยแต่บางทีก็ ลูกค้าหรือคนโดนของก็โดนทำร้ายเหมือนกันนะครับลงหน้าหน้าทองโดนของอย่างเงี้ยซ้ำแล้วซ้ำอีกบางทีนอนนอนอยู่ฝันว่ามีคนมาข่มขืนเลยก็มีก็มีวิธีนี้แปลว่าถูกโดนของนะครับถูกถูกพวกอาจารย์อย่างอาจารย์ที่ทำคุณไสยเนี่ยทำใส่นะครับวิธีแก้เบื้องต้นเลยนะอย่าตกใจวิธีแก้เบื้องต้นเลยคือไปเอาน้ำมนต์จากวัดที่ดังๆนะครับไปเอาน้ำมนต์จากวัดที่ดังๆนะอย่างอโปเนี่ยอยู่ในเขตสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยผมก็ไปเอาน้ำมนต์จากวัดหลวงพ่อโต หลวงพ่อโตบางพลีใครอยู่แถวชลบุรีแถวก็ไปเอาน้ำมนต์จาก หลวงพ่อโสธรนะครับหรือว่าใครอยู่แถวทางพนมสารคามนะอยู่แถวพนมสารคามอยู่แถวฝั่งนู้นเนี่ยก็จะมีวัดที่เป็นพระพิฆเนศอ่ะนะครับวัดพระพิฆเนศองค์สีชมพูภูอ่ะอันนี้ก็จะมีน้ำมนต์เนี่ยไปตักมาแล้วก็ตักมาถึงนะก็เอาเอาน้ำมนต์เนี่ยไปอธิษฐานจิตต่อพระพุทธพระพุทธเจ้าบ้านไหนมีหิ้งพระมีอะไรเงี้ยก็เอาน้ำมนต์ไปขอกับพระเจ้าตั้งนะโมสามจบขอว่าน้ำมนต์นี้ขอความศักดิ์สิทธิ์ของน้ำมนต์ช่วยปัดเป่า ให้ คนที่โดนของเนี่ยมีการรู้สึกตัวดีขึ้นมีมีสิ่งดีๆดีขึ้นเดี๋ยวก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับแต่ว่าการทำคุณไสยหรือว่าของเนี่ยนะลูกค้า พี่ๆเพื่อนๆมันสามารถทำได้อีกเรื่อยๆนะของเนี่ยใส่ให้กินได้อีกเรื่อยๆนั่นแสดงว่า เราใช้น้ำมนต์หรือแก้แก้เนี่ยมันจะดีขึ้นแต่ คนที่ทำเนี่ยก็สามารถที่จะเติมเติมพลังของคุณไสยได้อีกเติมพลังหรือว่าเติมเชื้อให้เราอ่ะโดนของเพิ่มเรื่อยๆมีสิทธิ์มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์นะครับ การโดนของหรือว่าการโดนคุณไสยเนี่ยครับ เออจะมีพฤติกรรมแปลกๆเอ่อวุ่นเอ่อโวยวายหน้าตาจะขวางๆนะครับตาจะไม่ได้แบบเอ่อ อยู่กับที่อะไรเงี้ยแล้วก็อารมณ์แปรปรวนนะครับส่วนใหญ่จะโดนของนะแบบนี้ ก็ต้องหาพระคุณเจ้าอย่างเดียวเลยนะครับพระคุณเจ้าจะสามารถที่จะช่วยเหลือญาติโยมที่โดนของโดนคุณไสยโดนอะไรได้อันนี้ยังมีจริงนะครับคุณไสยหรือคนที่โดนของเนี่ยในปีสองห้าหกสี่ก็ยังมีอยู่นะครับโดยเฉพาะของจากประเทศเขมรนะยังมีอยู่นะครับ เออประมาณนี้สำหรับ อี พี นี้นะอโปขอจบการเล่าอยู่เพียงเท่านี้เบอร์ข้างล่างของอโปมีใครก็สามารถโทรมาปรึกษาอโปได้หรือขอคำแนะนำจากผมได้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับอย่าลืมนะกดติดตามหรือแชร์ไปให้คนอื่นได้ฟังคนที่โดนของในปีสองห้าหกสี่ยังมีอยู่นะครับเพราะว่าของเนี่ย จากประเทศเขมรเนี่ยยังมีความรุนแรงอยู่มีจริงด้วยนะครับมีจริงด้วยนะสำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อนขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับเพื่อนๆก่อนจบ อี พี นี้นะครับอโปขอกำลังใจครับช่วยกด Subscribe หรือกดติดตามให้กับแอดมินอโปคนหนึ่งครับเป็นน้องชื่อ เอ วาย อัปปะก้าเธอมีความรู้ความสามารถมากครับในด้านศิลปะนะครับแล้วก็เป็นนักยิมทีมชาตินะครับมีความรู้ความสามารถมากเด็กคนนี้มีความเก่งครับแล้วก็มีความสามารถจริงๆนะครับวันนี้ได้มาทำงานร่วมกับอโปขอโอกาสขอกำลังใจครับช่วยกดให้เธอด้วยนะครับ เอ วาย อัปปะก้าที่ใต้คลิปข้างล่างครับช่วยกดติดตามขอบคุณสำหรับ อี พี นี้แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีครับ